สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับ ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันศุกร์ที่ 3กดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ เอามาเบิ่งงวดนี้กันครับ งวดวันศุกร์ นอยเฉพาะกิจครับ
โอ้ย เอาไปเอายา
อ๋อ
อืม
กดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ
สามสอง
ฮานอยเฉพาะกิจ
สามแปด
วันศุกร์ที่ 3ครับวันนี้ โชคๆมันๆสุขทุกคน
17 7 3 6 7 3 7
6 ตัว
อืม ตกสาม ไม่จะเอาหกใส่
อืม
มันลงสามคือตัวนี้ วันเนาะ
อืม
<coughs> เอาหกใส่ <laughs> โอ้ยเนาะ
ครับโชคๆมันๆนอนๆรวยๆครับ สามแถวเกณฑ์ครับวันนี้ ก็ไลค์ก็ติดตามช่องแม่ย่าพารวยกัน เป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป เอามาเบิ่งกันครับ 6 ตัว4เป่าครับ มาเบิ่งแถวแรกครับ มี2ตัวครับมี53กับ32แถว2ครับมี ตัวเดียวครับมี89แถว3ครับมี13กับ37มีตัวสุดท้ายครับมี46เลขวิ่งเพิ่นก็มี6กับ3ครับ ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันศุกร์ครับ โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆสุขทุกคนครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ